สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cuphead กันเหมือนเดิมนะครับผมแต่อาจจะดูแปลกตาไปใช่ไหมครับว่าเป็น Cuphead แบบไหนไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับผมว่าเป็นแบบไหนกันแต่คิดว่าหลายๆคนแค่ดูตรงนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเป็นแบบไหนไปดูกัน นี่นะครับผมเป็น Cuphead แบบ 3D นะครับผมหรือว่าแบบ3มิติยิงปืนได้ด้วยแต่ไม่มีท่าแบบว่าเป็นชี้นิ้วปืนนะครับผม สามารถกระโดดได้ทีเดียวนะครับผมแล้วก็พุ่งตัวได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ย่อตัวได้เหมือนกันนี่เลย นี่ยิงได้อย่างนี้ได้ด้วยกระโดดได้ด้วยดูแปลกๆเลยนะครับผม คือ Cuphead เอามาทำแบบนี้นะครับผม และตอนนี้เราก็น่าจะอยู่ในด่านที่เรียกว่า Run and Gun นะครับผมของ map หนึ่งเลยนะครับที่มีเจ้าตัวไอเนี่ยอุ๊ยยิงก่อนยิงก่อนโอ้ดูเสียงเอฟเฟกต์ตอนโดนยิงนะครับผม อุ๊ย อันนี้คือตอนโดนยิงนะครับผม อุ๊ยอ๋อสามารถโจมตีได้โอเค แต่ตัวนี้ล่ะอุ๊ยตัวนี้ตัวโยนไฟเหมือนกันเลยนะครับผม นี่เลยเนี่ยโอ้โหโอ้ไฟเต็ม โยนเร็วกว่าในเกมจริงอีกนะครับผม ต้องระวังไว้อันนี้โจมตีไปแล้ว แล้วก็ตัวสีฟ้านี่เลยที่คอยวิ่งไปมานะครับผม เหมือนมากเลยนะยิงได้ไหมเนี่ยเฮ้ยยิงได้จริงด้วยครับ แต่ผมอะ ลองเข้ามาเล่นแล้วแป๊บหนึ่งผมยังไม่รู้วิธีการตบของสีชมพูนะครับผม ไม่รู้ว่ามัน parry ได้เปล่า เรียบร้อยโอเคเก็บท้องด้วย เฮ้ยชึบพุ่งตัวผ่าน ยิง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 อุ้ยโอ้โหยิงไวมากไอ้เจ้าตัวนี้ โอ้มันยิงไวจริงๆนะครับ ผมยิงมันไม่ทันเลยเนี่ยเอายิงมาก่อนโอเคไปแล้วพุ่งหนีแล้วไปดีกว่า รอดตัวแล้วนะครับผม ไปตรงนี้ต่อแต่ภาพเหมือนจะดูยากๆอยู่นะครับผมถึงจะเป็น Cuphead จริงๆก็เหอะ นี่เลยยิ้มแฉ่งเลยเนี่ย แต่ยิงแบบยิงออกทางจมูกนะครับผมดู ไปเราไปกันต่อนะครับผม ทางนี้ไม่ค่อยคุ้นเลยเนี่ยมีด้วยเหรอเนี่ยโอเคกระโดดขึ้นไป แล้วก็มันตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัวเก็บทองนะครับผมชุบ พุ่งตัวผ่านไป แล้วก็ยิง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 ทิ้งให้หมด เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเร็วมากเร็วมากเร็วเกินไปเร็วเกินไป เร็วมากโอ้เร็วจังวะ โคตรเร็วนะครับผมจะรอดได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเจ้าตัวนี้ โอ้โหมันปล่อยออกมาเร็วมาก โอ้โห จะตายไหมเนี่ย โอ้โหมันโหดมาก มันปล่อยเร็วมากเลยนะครับอุ้ยเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเรารอดแน่เลยอุ้ยเอาทำไมมุมกล้องเป็นงี้ล่ะ ดูยากเลยนะ เฮ้ยชึบ ชึบอุ้ยรอดไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแพ้นะครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดินไปใหม่ โอเคเราพุ่งตัวไปเลย พุ่งตัวไปพุ่งตัวไปผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีกี่ด่านแต่เดี๋ยวเราจะลองดูกันนะผมว่ามีกี่ด่านกัน แค่ตรงนี้ผมว่าก็เซอร์ไพรส์เลยนะ Cuphead แบบปกติเป็น 2D เรามาในรูปแบบ 3D ซะงั้น ไปสไลด์ตัว ผมจะพยายามหลบนะครับผมจะไม่เข้าไปสู้มันมากเท่าไหร่เพราะเราจะรีบไปนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินไม่ออก โอ้ยโหยิงแรงมาก เอื้อเอื้อเอื้อโดนซ้ำไม่หยุดนะครับผม ไม่รอดเหมือนเดิมนะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็ได้ทำลายไอ้เจ้าถังที่ปล่อยลูกโอ๊กเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหโคตรยากเลยยากจริงผมบอกเลย แล้วตรงนี้ผมจะยิงไงอะปกติเราสามารถเล็งได้นะครับผมจะ ยิงหรือเปล่า โอ้ยเล่นยากมากเลยโอ้ยไม่นะอย่าอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่หล่นไม่หล่น เรียบร้อยนะครับผมเราไม่สามารถเล็งได้นะครับผมว่าเราจะยิงข้างบนข้างล่าง มาแล้วนะครับผมลูกโอ๊ก มารัวมากโอ้ยโดนยิง โดนยิงแล้วมันสโลว์นะครับผม ก็ลำบากเลย ยิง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  โอ้โหโอ้โหปล่อยมารัวมาก หลบหลบก่อนหลบก่อน เรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้มันยิงไม่ได้อ่ะมันยิงได้จริงไหมเนี่ย เราลองดูกันก่อนนะครับผมว่ายิงได้ไหม เหมือนจะไม่ได้ยังไงไม่รู้อ่ะ กระดึงกระดึง จะไปถึงไหมเนี่ยโคตรยากเลย เราจะไปใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราจะโดดไปปุ๊บเราก็จะยิงไอ้ตัวฟ้าเลย อาจจะหยุดยั้งมันได้อยู่ โอเคยิงมันก่อนยิงซ้ำๆยิงซ้ำๆ แม่มันตื่นนะครับผม เราจะค่อยๆไปกัน <laughs> โอเคชึบ เรายิงตัวฟ้าไปแล้วเรายิงใหม่เดี๋ยวเรายิงใหม่ครับผม ยิงเรื่อยยิงเรื่อย อุ้ยอุ้ยเกือบหล่น โอ้โหเล็งโคตรยาก โอเคเรารอดมาแล้วนะครับผม ไปต่อไปต่อหุ้ยทางออก เฮ้ยไปได้ไหมเนี่ย เรียบร้อยนะครับผม โคตรยาก ตอนนี้เกมก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมไอฉากเมื่อกี้ที่เป็นบราโวเนี่ยก็คือจบแล้วนะครับผมมันก็จะค้างไปเป็นของแฟนเมดนะครับผมเกมนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นเกมที่ยากกว่า Cuphead เวอร์ชัน2มิติอีกแบบมันเล่นยากจริงๆอ่ะคือการเล็งการยิงอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขายังไม่ได้พัฒนามากนะครับผมอาจจะได้แค่นี้นะครับผมแต่ก็ถือว่าสนุกไปอีกแบบนะครับผมเป็น Cuphead แบบ 3D โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ